สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ กุมภาพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีเมษ มีสิงห์ มีธนูค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตก คุณสามารถดูคลิปนี้ได้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนได้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะ ขอแค่คุณและเขารู้จักกันนะ ไม่ว่าปัจจุบันสถานะจะเป็นอะไรดูได้ค่ะ อ่ะ เราไปดูพลังงานในความสัมพันธ์กันก่อนนะ ชาวธาตุไฟเป็นยังไง พลังงานของคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ ควีนถือไม้ อืม ควีนถือไม้เป็นไพ่ของการ take action ก็ได้นะคะ หรือเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ยึดถือในเรื่องของภาระหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถหมายถึงความสัมพันธ์ที่เจอกันได้จากเรื่องเรียนเรื่องงานอะไรเงี้ย ใช้เรื่องงานเป็นข้ออ้าง ใช้เรื่องเรียนเป็นข้ออ้างในการเข้าหาในความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าควีนไม้จะแปลว่าอะไรนะคะ โอเค ขอไพ่ให้สถานการณ์รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ธาตุไฟ งานฝีมือ อืม มี เซอร์เคิล มีอำนาจ แล้วก็มีไพ่แข็งแกร่ง สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นสถานการณ์ที่ถ้ามันดีมันดีซ้ำๆเลย แต่ถ้ามันมีปัญหา มันมีปัญหาซ้ำๆด้วยเรื่องเดิมๆ ใช้คำนี้นะ เพราะว่าพอมีไพ่เนี้ย Fortitude ขึ้นเนี่ย นั่นแปลว่า โอเค มันมีสถานการณ์ที่มันสำคัญมากกว่าเรื่องของความรู้สึก เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของธุรกิจการงานครอบครัว กงสีอะไรเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องได้ แล้วก็ไพ่ Lordship อำนาจอย่างเงี้ย มันคือ มันคือลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะดีลกับคนที่ค่อนข้างมีปากมีเสียง เวลา เวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะพูดหรือบอกอะไรออกมา อีกฝ่ายหนึ่งดูเถียงไม่ค่อยขึ้น มันดูมีเหตุผลยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่มีเหตุผลก็ได้นะ แต่ว่ามันดูเป็น ดูเป็นอะไรที่ต้องคล้อยตาม ดูเป็นอะไรที่ต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ไพ่งานฝีมือเนี่ย บางคนคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างถนัดทำงานศิลปะ งานฝีมือ handmade อะไรเงี้ย งานที่มีชิ้นเดียวในโลกอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเขาเพื่อคุณหรือนู่นนี่นั่น หรือแบบอาจจะเป็นลักษณะที่เรามีความรู้สึกเราดีลกับใครสักคนที่เหมือนแบบอารมณ์ศิลปินมากๆ ประมาณว่าถ้าไม่มีอารมณ์ไม่มีใจ ไม่มีกระใจก็ไม่ทำอะไร ซึ่งอันนี้มันอาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์ของคุณ เพราะถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเอาแน่เอานอนในชีวิตได้นะคะ ไพ่ควีนถือไม้ มันสามารถหมายถึงการที่เรารู้สึกถึงความเอาแน่เอานอนไม่ได้ของเขา เพราะเขาดู เขาดูใช้ ใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต แต่ตัวเราใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิต ใช้ความจำเป็นในการดำเนินชีวิต อารมณ์ประมาณนี้ แล้วสถานการณ์มันก็ circle วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันนะคะ อ่ะ เอ๊ะ มันมีเวอร์ชั่นหนูกับราชสีห์ด้วยนะ มันจะเกี่ยวกันไหมนะ คนที่ตัวเอง คนที่คิดว่าตัวเองอะไม่สำคัญ คนคิดว่าตัวเองตัวเล็กมาก ช่วยอะไรใครไม่ได้ แต่จริงๆแล้ว การมีอยู่ของคนคนนี้ มันคือการช่วยแล้ว อืม มันคือการช่วยแล้วก็ได้นะคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่ให้ ชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกยังไงกับเขา The World แปดถ้วย สี่ถ้วย มี The Chariot อืม มีไพ่ Justice แล้วก็มีไพ่แปดเหรียญ อืม หน้าไพ่ดูเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการความชัดเจนนะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยได้อย่างใจหรือเปล่า ขอไพ่ให้ชาว คนคนนั้นของชาวธาตุไฟค่ะ เขารู้สึกไงกับคุณ มีไพ่ไนท์ถือเหรียญ มี The Sun มีไพ่ห้าถ้วย มีไพ่เด็ก แล้วก็มีไพ่ ห้าไม้ ดูวุ่นวายอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีไพ่ไนท์ถือดาบ โอเค ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ ดูกัน อืม ในหน้าไพ่นี้ ในหน้าไพ่นี้ เอาเวอร์ชั่นแรกก่อน ตีได้สองเคส เอาเวอร์ชั่นแรกก่อนนะคะ เวอร์ชั่นที่ธาตุไฟตัวคุณเองในเวลานี้ คุณแอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะว่า ด้วยความที่ไพ่ขึ้นไพ่ circulating อะ ความหมุนเวียน มันน่าจะมีวงโคจรบางอย่างในความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณเกิดเป็นไพ่แปดถ้วยกับสี่ถ้วย เป็นไพ่ความสัมพันธ์ที่รู้สึกมันก็พยายามมาถึงจุดหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า ถ้ามันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปตลอดอะ มันจะไหวจริงเหรอ มันจะได้จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยให้ ความสำคัญกับคุณเท่าไหร่อะ ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ดูไม่ค่อยจริงจังกับคุณ หรือแม้แต่บางเคสในเรื่องของความสัมพันธ์เวอร์ชันเรา สองสาม คนน่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่เขาจะไปหลุดจากอีกความสัมพันธ์หนึ่งแล้วมาหาเรา หรือใช้เวลาในการที่เราจะมานั่งคิดให้ดีว่า จริงๆเราอยู่บนความสัมพันธ์นี้มามันก็โอเคอยู่แล้ว การที่เราจะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ซึ่งมีทั้งเรื่องของพันธะ มีทั้งเรื่องของเอกสาร พาสปอร์ต วีซ่า แต่งงานอะไรนู่นนี่นั่นที่มันดำเนินมา โอเค มันไม่ happy ตรงที่มันไม่โรแมนติก แต่มันก็ไม่ได้เดือดร้อน เราจะปล่อยไปดีไหมอะไรเงี้ย เป็นเคสอย่างนี้ได้สำหรับ third party นะ เคสต่อมา มันคือเคสของคนบ้างาน คนบ้างาน หนึ่ง เวอร์ชันที่เขาบ้างาน ถ้าเวอร์ชันที่เขาบ้างานเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างไกล บางท่านทำงานด้วยกัน ชาติเดียวกัน แต่บางท่านเป็นชาวต่างชาติเลย แล้วคุณยิ่งมีความรู้สึกว่าคุณต้องการเวลาในความสัมพันธ์ในการทำความรู้จักในความสม่ำเสมอกับคนคนนี้ แต่เขาให้คุณไม่ได้ เขาดูโฟกัสกับชีวิตของเขามากเกินไปมากกว่าที่จะโฟกัสกับชีวิตของเรา เราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลยนะจากในหน้าไพ่ คุณต้องการความชัดเจน ความแน่นอนของทิศทาง คุณแค่ต้องการความสุขในความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ ไม่ได้คาดหวังการเลี้ยงดู support ขนาดนั้น แต่แค่อยู่ด้วยกันไม่สร้างภาระให้กันก็พอ รู้สึกอย่างนี้นะ สิ่งที่คุณต้องการมันพื้นๆมากๆ ไม่ได้ต้องการความตื่นเต้นหรืออะไร มีเรื่องรายวันอะไรไม่ใช่เวอร์ชันนั้น หน้าไพ่ข้างล่างของตัวเขานะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเราสองสามคนเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาอีกสักพักในการจบความสัมพันธ์ครั้งนั้น เพราะมันมีเรื่องราวของการลงทุนร่วมกัน การวางแผนร่วมกัน ทั้งคุณและเขาวางแผนที่จะเริ่มต้นใหม่กับต้องเคลียร์ในสิ่งที่สร้างมาร่วมกันอีกฝ่ายหนึ่ง หรือรวมถึงจังหวะที่เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณจะยอมปล่อยคนของคุณมาแน่หรออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกอย่างนั้นได้การเลือกที่จะจบกับเขาอ่ะมันง่ายกว่า เพราะปัจจุบันมันมีสภาวะความขัดแย้งแล้วมันเริ่ม toxic ซึ่งกันและกัน มันดูเป็นโครงการที่ต้องพับแล้วไปต่อไม่ได้นะคะ เคสต่อมาในเคสของการที่ความบ้างานนะคะ จังหวะตรงนี้ส่วนหนึ่งอ่ะเขาก็รู้สึก fail นะ ที่เขาไม่สามารถที่จะตอบสนองคุณได้เต็มที่ ไม่สามารถที่จะมีเวลาให้คุณได้เต็มที่ ไม่สามารถที่จะเอาอกเอาใจคุณได้เต็มที่ห้าถ้วยนะคะ คุณเหมือนเป็นความสุขของเขาด้วยนะ ไพ่เดอะซันขึ้น เป็นความสดใสในวันที่สถานการณ์มันอึมครึมนะ ไพ่เดทเมื่อรักมันบูดเนี่ยนะ แต่หลังๆเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกเหมือนมันมีเรื่องราวให้ผิดหวังบ่อยๆ มีเรื่องราวของสภาวะอารมณ์เสียบ่อย ฉุนเฉียวบ่อย แล้วก็มีไพ่ของความสลตะเรื่องราววุ่นวายในชีวิตของเขา วุ่นวายทั้งทางทางด้านหน้าที่การงานคนรอบตัวของเขาไม่พอ ยังมีความรู้สึกเหมือนมันสามารถวุ่นวายได้ด้วยเคสของคนใกล้ตัวคนรอบตัวด้วย แล้วก็บางครั้งก็ผ่านมาถึงคุณอะไรเงี้ย ที่แบบหงุดหงิดแล้วก็มาเจอหงุดหงิดกันแล้วก็มาพูดคุยกันเจอกันแบบนั้น อืม ให้ที่ตรงนี้ก่อน อีกเคสหนึ่ง สามารถหมายถึงธาตุไฟเองนี่แหละ เป็นคนที่มีความรู้สึกครบจบในตัวเอง ในเวลาเนี้ยคุณมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่มันมีความรู้สึกว่ามันควรจะได้ตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ได้สักที คุณมีเรื่องราวความอึดอัดความรักก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือเรื่องหน้าที่การงานมันไม่ได้อย่างใจ คุณเลยมีความรู้สึกว่าแต่สิ่งที่มันอยู่ในชีวิตคุณที่สำคัญที่สุดในเวลานี้มันเหมือนคือเป้าหมายอะ การทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงครอบครัวไม่มีปัญหาเพิ่มอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ในเวลานี้รวมถึงตัวเขาที่ทำให้คุณหงุดหงิดที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเพิ่มปัญหามาให้หรือไปคุยแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ย พี่เห็นคุณเลือกที่จะจบ เลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปได้ง่ายๆเลย โดยที่แบบไม่ได้ toxic ไม่ได้อะไรเลย คือไม่เอาก็ได้ไม่มีก็ได้ ถ้ามีแล้วมันจะเพิ่มปัญหา ถ้ามีแล้วปัญหามันไม่ได้หายไป มีแล้วไม่ได้ช่วยเยียวยา มีแล้วเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลือกที่จะปล่อยไป เห็น เห็นแบบนี้สำหรับธาตุไฟ ในส่วนของข้างล่างถ้าคุณเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ เขารับรู้ได้เลยว่าไอ้ความช้าในชีวิตที่เขาทำอ่ะ มันเกิดจากความช้า มันเกิดจากการที่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรสักที เลือกที่จะไม่ชัดเจนสักที เลือกที่จะไม่ take action เลือกที่จะไม่นู่นนี่นั่น ซึ่งคุณเป็นคนทำอะไรอย่างรวดเร็วอ่ะ ทำอะไรรวดเร็ว สมกับเป็นธาตุไฟไง หงุดหงิดไง ถ้ามันไม่ได้อะไรแล้วมันกำหนด deadline ไม่ได้จัดการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เราจะไม่มานั่งรอ เรารู้ว่าเรารอได้ แต่เรารู้ว่าเราต้องรอถึงเมื่อไหร่ ใช่ไหมธาตุไฟ ใครจะมานั่งรอโดยที่เราไม่รู้ว่าต้องต้องรอถึงเมื่อไหร่ มันรอได้ พี่เชื่อว่าทุกธาตุรอได้หมด แต่การรอโดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง ธาตุไหนรอได้เม้นมาหน่อย อันเนี้ยธาตุไฟยิ่งชัด เพราะคุณมีความรู้สึกว่าให้ฉันรอ ฉันรอได้ แต่ต้องบอกนะว่ารอถึงเมื่อไหร่ ความสัมพันธ์นี้เขาไม่สามารถบอกคุณได้ มาดูเป็นไพ่อ่านไม่ตอบ มาดูเป็นลักษณะที่เขารู้เลยว่ามันหงุดหงิดจากการที่เขาไม่ take action แล้วไม่ทำอะไร ค่อนข้างเสียดาย และเขามีความรู้สึกว่าถ้า ถ้าเขากลับมาพูดมาคุยหรือสื่อสารกับคุณในเวลานี้มันคือทะเลาะแน่นอน มันคือมีประเด็นมีปัญหาแน่นอน เรื่องบางเรื่องอ่ะมันบูดไปแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ มันผิดหวัง มันเสียใจ มันเสียความรู้สึกไปแล้วกู้ยาก เป็นแบบนี้นะคะ ที่อ่านได้ อ่ะ ไปดูกันแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของธาตุไฟ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟค่ะ แปด เหรียญ Justice สี่ถ้วย แปดถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟเหมือน Tower เลยเหรอ เด็กถือไม้อะ อืม หน้าไพ่ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ระมัดระวังการจบ ในคนที่จบอยู่แล้ว ในเวอร์ชันเคสล่าสุดที่พี่อ่านไป เวอร์ชันไม่สนใจชักช้า ฉันไม่รอแล้ว นู่นนี่นั่นก็คือจบ ชัดเจน เพราะรู้สึกว่าแค่ความชัดเจนยังให้ไม่ได้ ไม่มีใครรอได้ตลอดชีวิต ก็เห็นนะว่าแยก ต่างคนต่างแยกนะคะ คุณก็แยกไปถึงแม้จะรู้สึกเหมือนเสียดายบ้างอะไรบ้าง แต่คุณเลือกแล้วอะ คุณเลือกแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่รู้ทิศทางไม่ได้อะ เราไม่ได้มีชีวิตยืนยาวขนาดนั้นที่จะต้องมานั่งรอใครหรือ support ใคร บางทีคนในครอบครัวเรายังไม่ให้ขนาดนั้นเลย เคสต่อมา ถ้าเป็นเรื่องเราสองสามคน เราสองสามคนเนี่ยให้ อืม อืม ถ้า ถ้าในความสัมพันธ์นี้เป็นระหว่างคู่คุณกับคุณนะ แล้วอยู่ในทะเบียนพี่ว่าได้เลิก จากในหน้าไพ่ เพราะส่วนหนึ่งจะมีบางคนที่เป็นในด้วยด้วยความธาตุไฟมันมีสิงห์อยู่ในนั้นใช่ป่ะ มันมีเมษ มีเมษ มีสิงห์ แล้วก็มีธนู ธนูดวงดีไม่ได้เอฟเฟกต์อะไร แต่ว่า อันนี้อาจจะค่อนไปทางสิงห์ค่อนข้างเยอะ เมษเหรอ จริงๆเมษตอนนี้ดีนะ ถ้าไม่ได้นับทางปฏิทิน อีกตัวหนึ่งอะ ถ้าสุริยะสุริยญาติอะ ถ้าจำไม่ผิดอะ คือดาวราหูออกไปแล้ว เออ แต่อีกอันหนึ่งอะ อีกปฏิทินพี่เมย์จำชื่อไม่ได้ รู้สึกเหมือนจะยังไม่ออก คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีประเด็นมีปัญหา สำหรับเมษนะ แต่สิงห์เนี่ยคือชัดเจนแล้วเสาทับลักษณ์เรียงลักษณ์ อืม มันคือสภาวะดวงแตก ดวงแตกเนี่ย แรงๆอ่ะ มันก็คือตัวตนของคุณมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเกิดกับสุขภาพเกิดกับร่างกายของคุณ อย่างเบาคือเลิกลากับคู่ แล้วก็ในหน้าไพ่เนี้ยธาตุไฟที่เป็นลัคนาสิงห์ค่อนข้างชัดเจนว่ามีเกณฑ์ที่จะเลิกลากับคู่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะมันจะตกเรื่องคดีความ อืม ตกเรื่องคดีความ ตกเรื่องกฎหมาย เป็นเวอร์ชันนั้น นะคะ แล้วก็ ถ้า มันเป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบมันต้องแยกกันอยู่ก่อนจริงๆนะในเวอร์ชันเนี้ย ไพ่แนะนำสิ ด้วย Tower ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย ไพ่แนะนำ หกถ้วย มีไพ่หกถ้วยนะคะ มีหกถ้วย มีสองเหรียญ มีหกถ้วย มีสองเหรียญ มีเด็กถือดาบ มีไพ่หกดาบ มีไพ่หนึ่งดาบ มีไพ่เก้าดาบ อืม ในแนวโน้มความสัมพันธ์เหรอ ไพ่บอกว่าเหมือน ความสัมพันธ์นี้ส่วนหนึ่ง ถ้าเป็นเราสองสามคนน่ะ มันเหมือนอาจคุณอาจจะต้องนั่งคิดทบทวนให้ดีว่าจริงๆตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย อย่างน้อยๆวันเวลาดีๆ ซึ่งมีให้กันและกันน่ะมันมีอยู่ นะคะ เอาใน ไม่ใช่เราสองสามคนสิ เอาในเคสครอบครัวก่อน วันเวลาดีๆในความสัมพันธ์นี้ยังมีอยู่ ถ้ามีลูกด้วยกัน โอเค การ support ดูแลมัน มันก็ยังจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เหลือหลังจากนี้มันคือสภาวะของการที่เมื่อรู้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขแล้ว หรือเมื่อรู้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันหยุมหัวตัวเองเนี่ยนะ มันไม่มีความสุขบางทีการ การแยกกันอยู่มันไม่ได้แย่ มันอาจจะเป็นจุดที่อย่าให้เราเกลียดกันไปมากกว่านี้ ให้นึกถึงวันดีๆที่เรามีร่วมกัน เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้าเป็นสภาวะเราสองสามคนเนี่ย มันคือการที่เหมือนแบบคุณต้องสละตะให้ดีนะ ว่าในความสัมพันธ์นี้มันถ้าได้เลือกแล้วมันคือสภาวะการที่คุณจะหนีเสือไปปะจระเข้หรือเปล่า เออ เคสที่สอง เคสที่สาม ในความสัมพันธ์นี้ ในความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคนโสดกับโสด คนคนนี้ทำให้ คุณ เซนซิทีฟ ทำให้คุณรู้จักคำว่าการดูแล ทำให้คุณรู้จัก รู้จักความบริสุทธิ์อะไรบางอย่างอะนะ สำหรับหกถ้วยมันคือไพ่สภาวะการกลับไปเป็นเด็ก การรู้สึกว่ามันเป็น safe zone สภาวะแบบนั้น แต่พอหน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ความสัมพันธ์นี้บางครั้งมันคือ safe zone สำหรับคุณจริงๆไหม ถ้ามันคือ safe zone สำหรับคุณจริงๆ ทำไมเราจึงอยู่ในสภาวะที่เรา เรามีความรู้สึกเหมือนเราอึดอัด เราต้องพาตัวเองออกมาจากจุดนั้น มันเป็น ทำไมมันไม่ใช่ลักษณะความสุขที่เราจะรู้สึกแช่อิ่มอยู่กับตรงนั้น ต่อให้เขาไม่ให้สถานะหรืออะไรก็ตาม เราก็ยังมีความสุขอยู่ แต่ทำไมเราถึงอยากพาตัวเองออกมาล่ะ มันเป็นยังไง ไพ่ขึ้นมาบอกประมาณเนี้ย เหมือนให้เราแบบตระหนักรู้อะค่ะ หนึ่งดาบให้รู้สภาวะตัวเอง ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้นอกจากตัวเราเองนะ ถ้าเรากำลังอยู่ในสภาวะการหยุมหัวตัวเอง ความไม่สบายใจ ความเครียด การพาตัวเองออกมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยๆ จะเจอคนใหม่ในวันข้างหน้าหรือเปล่าไม่รู้หรอก แต่ว่าอย่างน้อยๆ คุณแก้ปัญหาความอึดอัดใจ ความปวดหัวของคุณไปได้แล้วในเวลานี้ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอคุณจะเจอคนที่รักคุณ นะ ดูสิ ไพ่แนะนำจ้ะ ทำใจ อืม ผ่านฉลุย ถ้ามีความรู้สึกว่าตัวเองจะทำไม่ได้ อย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ได้ให้ลองทำดูก่อน เฮงๆรวยๆ เนี่ย เหมือนประมาณว่าถ้าตัวคุณเดินออกมาจากปัญหาอะไรแนวๆนี้ได้อะ จากเรื่องราวไม่สบายใจได้อะ ชีวิตคุณก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ ตัวสำรอง อืม ความสัมพันธ์นี้ให้คิดให้ดีนะ ถ้ามันเป็นเรื่องเราสองสามคนอะ มันยังไง เราควรจะอยู่ยังไง เราควรจะจัดการยังไงดี มีไพ่ล้อเล่น และมีไพ่ มีไพ่เหลี่ยมเยอะอะ มีอะไรแทรกอยู่หลังไพ่เหลี่ยมเยอะไหม รักเลย มันเหมือนมีคนจะแสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์เต็มเปี่ยม แต่ว่ามันก็มีบางคนที่ขึ้นไพ่เหลี่ยมเยอะกับล้อเล่นน่ะ คุณต้องแยกให้ออกว่าในสภาวะความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณแบบจริงจังมากอ่ะ อีกคนนึงเขาจริงจังเท่าเราไหม เขาพร้อมที่จะมี deadline เหมือนเราไหม deadline เรากับเขาเท่ากันไหม destination เดียวกันหรือเปล่า เราอยากไปเชียงใหม่เขาต้องการไปแค่นครสวรรค์หรือเปล่า อันนี้ต้องเช็ค เนาะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะ กุมภาพันธ์ของชาวธาตุไฟค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ